สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เมย์พาเพื่อนๆมาดู แบบจำลองการปลูกผัก ไม่ใช่เรียกว่าแบบจำลองหรอก เราเรียกว่าอะไรเดียตัวอย่าง นี่นะคะ อันนี้ก็คือเลี้ยง เลี้ยงผักใน ในตู้ปลานะคะ อันนี้จะเป็นตู้ปลาหางนกยูงนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ของเรานะคะ ตัวที่ลอยเนี่ยก็จะเป็นโฟมนะคะ โฟมพลาสติกนะคะ แต่ตัวสีดำตะกร้าเล็กๆที่เราใช้เนี่ย อันนี้จริงๆของเดิมมันเป็น ตัวกรองของตู้ปลานะคะ เมย์ก็เอามาดัดแปลงให้เป็น กระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็ยัด ยัดฟองน้ำลงไปนะคะ แล้วก็เอากิ่งตัดกิ่งมาค่ะ แค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะ แล้วก็เอามาลอยเลยค่ะ นี่ แสงนะคะ เขาจะได้จากทางตู้ปลาด้วย แล้วก็แสงธรรมชาติด้วยนะคะ ในน้ำก็จะมีแบบว่าปุ๋ยเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าขี้ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยปลา เลี้ยงอยู่ในตู้ปลาเลย แล้วก็ ก็อยู่กลมกลืนกับตู้ปลาไปนะคะ ให้น้องให้เขาลอยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย อันนี้เขายืดจากเดิมเยอะเลยนะคะ ตอนแรกกิ่งเขาสั้นกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ ก็อยู่รอดนะคะ นี่ มาแชร์เป็นไอเดียให้เพื่อนๆดูกันค่ะ